มีทางผ่าน ก็เลย
สวัสดีค่ะ
แวะ
เออรถเทรลเลอร์ค่ะยกให้หน้าเนาะ
ทักทายกันนะครับ ก็พอดีเรามาส่ง ของที่นี่พอดีเนาะ ก็เลย พามา หาพี่ยาวนะครับ เจ๊จ๋าก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับเพราะว่า เมื่อเช้าตื่นจากบ้านเสียสราวุธ
เอาไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอกแต่เมื่อคืนอาบแล้ว
เสียสราวุธมานะก็
เอ้ยน้ำ
เออ
เชี่ย เปียกตูเต็มเลย อ่ะ ไม่เหี่ยวหนาว
มันไม่เกี่ยวหรอกจ๋า ตัวเอง
ก็มันตั้งอยู่ดีๆน่ะ
ตัวเองนั่งเอง
จะรีบอะไรขนาดนั้นเอา
ซุปเปอร์ยาวก่อน
โอ้ทางเข้า
อู้ ยังนี่ไปใส่ดิ มันมาเมนเด้อ
แล้วจะออกยังไงนี่
ถ้าไปตรงนี่จบเลย
เหมือนทางไปนา
เหยียบต้นมันเขาซะเนาะ
อืมแล้วมันจะออกได้ยังไงอะ
อือ
อ๋อตรงนี้ไง
โอ้
ที่มีสระน้ำอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวให้เจ๊จ๋า ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวพี่จะถอยรถเข้าไปเพราะว่า
จะถอยยังไง
จะได้กลับ หัวกลับไปคืน ไปลงไป
อ๋อ ตูดเปื้อนชาเขียวดิน
เออไม่เป็นไรดอก ป๊าด
แล้วจะออกยังไง
แล้วจะให้ผมออกยังไงเนี่ยรถพ่วงเนี่ยเจ้า
ดูว่าฟรีแล้วนี่
รถกระบะจะเข้าใช่ไหม เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้เจ๊จ๋าเดี๋ยวให้เจ๊จ๋าลงก่อนแป๊บนึง
อืม แล้วจะไปยังไงนี่
แล้วเวลาผมออกอ่ะ แล้วเวลาผมออกอ่ะ อ๋อ รถกระบะ รถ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  รถกระบะ เอาลงก่อน
แล้วสาวสามเลยข้างเดียว
โอ้ย นี่ครับดูบ้านซุปเปอร์ยาวครับ อะไรเนี่ยทั้งแมว ทั้งซันนี่คันใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โห ใครนอนอยู่นี่นี่
ตานอนอยู่นี่ ตากับยายนอนเล่นอยู่นี่แหละ
โอ้ โอ้ดูโฟวิน
มากับใครมากับมีคนใหม่มีคนเก่า
ดูแหม
มากับคนไหนเนี่ย
อือ อ้าว เจ๊ทำอะไรเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอา
ไปทำอะไร โอ้ดูอ่ะ
เอาของมานี่ไหม มันเสียบตรงนี้ก็ได้อะ
นี่เสียบเข้านี่เลยไหม
เออถอยมาถอยมานี่
อ้าวจะได้กินนมแล้ว
เข้าตรงนี้นี่
เอากล้วยต้นละห้าหมื่นเหรอ
โอ้ย ต้นละสามสิบบาทครับ
<laughs> อ๋อติดแล้วนะ
ต้นไผ่กับต้นกล้าลบกันลูกลบไปไกลกัน
โฟวินไหมนี่พี่
ธรรมดาครับ
แล้วมันจะไปได้ไหมเนี่ย
นะ
อันนี้ลูก ทั้งสามคนเลย
นี่ลูกชายคนโตนั้นลูกชายคนเล็กนั้นหลานครับ
นี่คนโต อันนี้หลานไม่ใช่ลูกสาวนี่ แล้วเมื่อไหร่จะเอา
ไม่ได้ลูกสาวทุกคน
ไม่ได้ลูกสาว
แล้วเมื่อไหร่
ช่างเดียวได้กี่คนลูกสาว
โอ้ขนาดรถกระบะแกยังฟรีอ่ะแล้วรถเราจะไปยัง
ยังไม่ได้ลูก ลูกสาว
ที่มาที่ห้อง
ไงเนี่ย
บ่เป็นคือบ่เป็นทำบ้าน
เออ
ทำบ้านคือบ่เป็น
เขาบอกให้เลี้ยงไส้เลี้ยงไส้เลี้ยงหามันแนวได้
อะไร
ผมต้องถอยหลบก่อนนะไม่ว่าเพราะว่า อ๋อ
เปื้อนไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ ของเล่นเยอะมากเลย มาเลย
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านเลย แน่
เอาจอดให้ยังก็มาขอพี่
อ้าว
โอ้ของเล่น อันนี้คันเก่าไม่ขายเลยคันนี้นี่
นะ
นี่
ใช่ไหม
เนี่ย
เอาไว้ตักงานตามหมู่บ้าน
ไม่ไม่เนี่ย
อันนี้ขายอยู่ครับถ้ามีคนซื้อก็ปล่อยอยู่
เออขายนะครับคันนี้ขาย
อันนี้ก็ขายครับอันนี้ก็
ถ้ามีใครซื้อก็จะปล่อย
อันนี้ก็ขายนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
จ้างเอียว นี่ก็ขายอ่ะ
ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหม
เจ๊สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหมนี่
<laughs>
พี่ยาว
ฮะ
ขึ้นรถเกี่ยวได้ไหม
ได้
รถเกี่ยวยังขึ้นมาได้แล้วแมคโครยังขึ้นได้เนาะ
เออนี่ครับขายนะครับคันนี้ ทักมาหาซุปเปอร์ยาวนะครับดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว อย่าไปทักหาเสี่ยท็อปแท็บนะ ดูสติกเกอร์เขาอยู่นู่นเสี่ยท็อปแท็บ อ๋อ อันนี้คันใหม่ล่าสุดใช่ไหม คันที่จมไหมนี่
ฮะ
คันที่จมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วคันที่จม
เอาคันที่จม อ๋อมัน
ที่เดินไปแล้วจุ่มอ่ะคันไหน
ไม่ไม่
ที่พี่ลงในเฟซอ่ะ
คันที่ลงในเฟซเหรอ มันก็จมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้จมถึงขนาดนั้นคันนี้
ที่ว่ามือจมในน้ำอ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็
โอ้อันนั้นไม่ใช่รถ
เข้ามาบ้านเสี่ยยาวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกยังไง ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
นี่นะครับดูขับรถไป ไปหนองบัวไปซื้อเหล็กแค่นี้แหละสี่เส้นแค่นี้แหละ